กินแบบคำใหญ่ๆนัวๆเลยนะ โอ้ย หวานเจี๊ยบ ฉ่ำๆเลย
ครับหลังจากที่เก้น้อยไปทำบุญมาแล้วเก้น้อยจะแวะมาเติม พลังนะคะกองทัพต้องเดินในท้องนะฮะอาหารร้านอาหารทะเลนะครับผม ในยามบ่ายของเราฮะเก้น้อยมาในช่วงบ่ายนะฮะ นี่ฮะหาดสวนสนนะครับผมอำเภอแกลงครับจังหวัดระยองนะครับผมอยู่แถวบ้านพี่เรานี่เองนะครับผม บรรยากาศริมทะเลสวยมากนะครับบรรยากาศ ดีมากๆเลยนะครับผม เป็นไงฮะ เห็นแล้วแบบยังไม่อยากกลับไปทำงานต่อเลย <laughs> ใน ดินน้ำ กับบรรยากาศดีๆนะครับ
ข้าวผัดกุ้งครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับผมมื้อนี้ครับได้โอกาสครับมาเที่ยวหาดสวนสนครับ ทำบุญอยู่วัดตะเคียนทองมาแล้วก็มากินอาหารแซ่บๆกันต่อครับพ่อแม่พี่น้องเก่งน้อยกันหลักๆเลยก็ได้ข้าวผัดครับ ข้าวผัดแล้วก็ตามด้วยนี่ครับปูไข่ดองนะครับมาเป็นตัวได้2ตัวครับ ยำแซลมอนนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ หมึกผัดไข่เค็มนะครับพ่อแม่พี่น้อง เก่งน้อยก็เอามากินรองท้องก่อนคอยต่อจากในเครื่องดองเครื่องดื่มนะ รออีกจังหวะหนึ่งนะครับผมเอามาเริ่มที่ปูไข่ดองก่อนดีกว่าเก่งน้อยรู้สึกว่า สีสันน่าทานมากเลยนะครับ เรามาแซะไข่กันก่อนเลย กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ธรรมดา แช่เย็นๆเลยพ่อแม่พี่น้อง เอาตัวนี้ นี่ ราดลงไปครับ เดี๋ยวแซะๆก่อนครับ เราจะยกซดเลยนะครับ <laughs> เก่งน้อย สายยกสดอยู่แล้วนะ หวานเจี๊ยบ ฉ่ำๆเลย พ่อแม่พี่น้อง ดูครับปู ปูปูปู โอ้ สั่นหิวสั่นหิว ชิ้นมาเริ่มเลย น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดมาก ทั้งปูด้วยสด บ่มีกลิ่นคาวเลยครับผม เรามาต่อด้วยแซลมอน อุ้ย อุ้ย ตักยากครับ ครับผม ขอเบิ้ลขอเบิ้ล เบิ้ลสองเลย อร่อยครับ ทีนี้ครับ ข้าวผัดกุ้งนะครับผม เก้งน้อยก็เริ่มจาก ของหนักมาไหลของเบาเนาะนะ บ่เป็นยังครับ ข้าวผัดกุ้งครับ กินกับนี่เลย หมึกผัดไข่เค็มนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อ่ะแต่เก้งน้อยตักโชว์เลยดีกว่า ดู หอมมาก หอมหอมครับหอมนี่ ราดอย่างนี้เลยนะ กินแบบคำใหญ่ๆนัวๆเลยนะ โอ้ย เดี๋ยวราดน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำนะ เนี่ย โหยทุกคน อร่อยจริง บวกกับบรรยากาศ ริมทะเลนะครับ หาดสวนสนนะครับ กับข้าวก็อร่อย บรรยากาศก็ดี บ่มีอย่างสุขีไปกว่านี้แล้วนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แวะมาได้นะครับผมแวะมากินมาเที่ยวได้ครับนานๆที่จะได้มาเติม กำลังใจให้ตัวเองในการทำงานนะครับพ่อแม่พี่น้องนะเก้งน้อยก็จะ ขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปเด้อครับสิได้กินต่อนะครับผม ก็เอาบรรยากาศดีๆอาหารอร่อยมาฝากพี่ฝากน้องครับคลิปหน้าก็จะได้เมนูแซ่บๆเมนูใดก็รอติดตามเก้งน้อยได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับ